สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Black Moon นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเปิดเป็น Close Beta นะคะ จนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้ เกม Action RPG นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูบรรยากาศของเกมนี้กันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะคะ กิจกรรม Close Beta เนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลากหลายแบบมากเลยให้เพื่อนๆเข้าร่วมนะคะ การเก็บเลเวลตัวละครให้เลเวล 35 นะคะ จะได้รับรางวัลฉายา Limited นะคะ แล้วก็จะได้รับไอเทมด้วยในช่วง Close Beta นะคะ แข่งขันค่าพลังแล้วก็มีกิจกรรมเติมเงินด้วย โอเคปะ เข้าไปลุยกันเลยดีกว่า เริ่มต้นเกมเข้ามานะคะ เราสามารถเลือกตัวละครเล่นได้ ตัวแรกเป็นตัวละครผู้ชายนะคะ นี่เลย ใช้ดาบเป็นอาวุธ สามารถควบคุมไฟลึกลับที่มีความร้อนสูงมากได้ เชี่ยวชาญการบุกโจมตีระยะประชิดทำความเสียหายต่อเนื่องนะคะ ส่วนตัวที่2ตัวแรกลืมดูชื่อ 99 คามิสุกินะคะ ตัวที่2น้องหลิง ใช้ดาบแหลมเป็นอาวุธ สามารถโจมตี อาวุธมืดที่เป็นพลังงานได้นะคะดำเนินการโจมตีอาวุธมืดที่เป็นพลังงานได้ เชี่ยวชาญการลอบฆ่าและเจาะทะลุ อุ้ย และตัวละครที่ 3 ที่มีให้ลองเล่นกันนะคะ ก็คือลิลิม ใช้คาถาเวทเป็นอาวุธสามารถอัญเชิญมิติมืดได้ โจมตีด้วยพลังวิเศษของสายฟ้า เอ้ย ตัวนี้น่าสนใจ แต่ละตัวละครนะคะ สามารถปลุกพลังได้ตอนเลเวล 30 ด้วยล่ะ เอาล่ะ เล่นน้องลิลิมนี่แหละ น่ารักมากเลย พอเข้ามาแล้วนะคะ เลือกตัวละครแล้วก็สามารถเปลี่ยนทรงผม ไม่ใช่สีเขาเรียกว่าเปลี่ยนสีผมของตัวละครได้ โอ้สีนี้เท่ไหมล่ะ เปลี่ยนสีชุดก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ มีหลายสีหลายแบบให้เลือก อ่ะ เราเอานี้แหละ ตั้งชื่อตัวละครกันเลย ตั้งได้ไหมเอ่ย หรือว่าสุ่มได้อย่างเดียว เรารู้สึกว่าเรากดเข้าไปไม่ได้ตรงตั้งชื่อตัวละครงั้นเราจะสุ่มชื่อก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ กดไม่ได้เนาะ ไม่แน่ใจว่าในเกมเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้อีกหรือเปล่า เราลองรีไปเรื่อยๆดู เจอชื่อที่ถูกใจหรือยัง <laughs> อันนี้ละกัน นี่เลย เกมนี้ภาพจะเป็นสไตล์อนิเมะนะคะ มีเนื้อเรื่องด้วย ก็จะเป็นการหาความลับนะคะของ Black Moon นั่นเอง เรารู้สึกว่าเจ้า Black Moon เนี่ยเมื่อปรากฏออกมาแล้วนะคะ ก็จะทำให้ มีอะไรบางอย่างที่ผิดเพี้ยนไป มาเข้าสู่การเล่นของเกมนี้กันเลยนะคะ จะมีการแนะนำมือใหม่ด้วย กดปุ่ม Attack เพื่อโจมตีแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยนะคะ
身体还僵硬吗？使用方向摇杆动一下。
นะภาษาในเกมเนี่ยคำอธิบายเป็นภาษาไทยเพื่อนๆ ส่วนเสียงพากย์นะคะ รู้สึกจะเป็นภาษาจีนอยู่ นี่เราลุยกันเลย จะมี pad การควบคุมนะคะ แล้วก็สามารถกดปุ่มโจมตีได้
灵活使用技能连招，可以高效的吸引敌人。
โอ้ยดูตัวเวทสิเฮ้ยเราชอบ ตัวเวทยิง skill แบบปิ้วเปามากเลยอะ ถ้าตัวโจมตีนี่น่าจะตีแบบรัวๆน่าจะมันนะคะเกมนี้เขาบอกว่าเน้นการกด
不好，界面被封锁了，请你上楼看看能不能。
combo ของ skill จะพวกนี้เราต้องจัดการใช่ไหม นี่ โอ้โห ชอบสายฟ้า เป็นพลังเวทไฟหรือสายฟ้าอะไรอย่างนี้นะ น่าจะมันมากเลย ต่อไปนะคะ เป็นการใช้ท่า ulti นี่ ulti ไฟ อุ๊ยสุดยอด ดูแสงนั่นสิ <laughs> ทองนี่ต้องเก็บเองปะอ๋อ เดินผ่านแล้วก็จะเก็บนะคะ งั้นเราก็ต้องเดินมาเก็บด้วยใช่ป่ะ เดินแบบวูฟ้าบวูฟ้าบ นี่ดูท่าสายฟ้า อันนี้จะเป็นแบบว่าตัวอย่าง skill อันนี้น่าจะเป็นตอนที่เราปลดล็อกแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลดล็อก limit ของตัวละครแล้ว เพราะรู้สึกว่าจะรุนแรงกว่าตอนช่วงแรก ที่เราเข้ามา โอ้แล้วก็ชุดเปลี่ยนด้วย มีนี่ด้วยอะ หน้ากากมีอะไร โอ้ยฝั่งนู้นบอส อย่าทำร้ายเรา เรายังไม่ทันซัดอะไรสักอย่างเลย <laughs> นี่คือใครน่ะ ผู้สร้างโลกใหม่ เอ้ย นี่ไง
毁灭吧！
ถ้า ulti ใหญ่ของ ulti ใหญ่ต้องรวบรวม gauge นะคะ พลังแล้วก็จะสามารถกดได้ โอ้โห อลังการมาก ต่อไปเลย โอ้ผ่านด่านแล้วเหรอ แหม ถ้าเกิดรอให้ ulti ขึ้นนะ ก็จะสามารถ ใช้ท่า skill ที่รุนแรงมากๆได้นะคะ เรียบร้อย ในการผ่านด่านก็จะมีการจัด rank ด้วยว่าสามารถทำ damage ได้ในระดับไหนนะคะ รางวัลที่ได้ตามด่านเนี่ยก็จะเป็นพวกทอง สุ่มใช่ป่ะ อุ๊ย ได้ตั๋วสุ่มอาวุธด้วย เราเปิดได้หมดเลยป่ะ Needle Ulti Book สมุด skill แล้วอันนี้อะไร Dark Crystal อ๋อ จริงๆเราก็ได้ทั้งหมดใช่ป่ะ หรือว่าได้เฉพาะสีทอง อ๋อ ได้เฉพาะอันที่เราเลือกเพื่อนๆ 3 อัน เวลาที่เคลียร์แล้วนะคะ เลือกได้แค่นี้เอง โอ้ แล้วเราเกลือไหมเนี่ย ขอดูก่อน อุ๊ย ใช้ได้อยู่ Dark Crystal ตั้ง100นะ แล้วก็ได้ตั๋วสุ่มอาวุธด้วย โอเค ภาพเขาอะ เมื่อกี้นี้มันจะเป็นแบบ ทำนองแบบ2มิติใช่ไหม ไปทางด้านข้างนะคะ มาถึงหน้าจอหลักกันแล้วล่ะ ตอนนี้ก็จะมี quest ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ quest ให้เราทำแล้วก็จะได้รับ item ต่างๆ แล้วก็รวมถึงพวก EXP พวกอะไรพวกนี้ก็จะได้จาก quest หลักด้วย เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ไอที่น่าจะได้อีกก็จะเป็นพวก quest รายวันเนาะ มีการติดตั้งอาวุธนะคะเพื่อนๆ มี skill ด้วย มีตัวอย่าง skill ให้เราดูด้วยนะ สามารถ up level ตัวละครได้เลื่อนขั้น up ดาวได้นะคะ ไปละ กดที่ quest ต่อ กดแล้วเขาก็จะไป ตามตำแหน่ง quest หรือว่าเป้าหมายให้เราเลยเปลี่ยนหน้าให้เราเสร็จสรรพนะคะ ไม่ยากไม่ยากก็สไตล์เกม RPG มาถึงเนื้อเรื่องอีกหนึ่งบท นี่แน่จัดการ เฮ้ยเราชอบอะไรที่มันยิง skill แบบตุ้มตามแบบนี้ แล้วก็เคลื่อนที่ในด่านนี้ก็จะอิสระด้วย รู้สึกว่าจะมีปุ่ม auto ด้วยนะคะ เราสามารถกดปุ่ม auto ได้ แต่ว่าต้องเก็บเลเวลตัวละครหลักให้ถึง 8 ก่อน นี่เลย แล้วใครเนี่ย ขิงใหญ่เลยเนี่ย สุ่มอะไรได้แล้วมีขิงเพื่อนด้วยเหรอ <laughs> นี่ จิ้ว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 ซ้ำด้วยการยิง นี่แหละ วิธีการยิงของเรา เล่นตัวยิงนะ แต่บุกไปถึงข้างหน้าเลยอะ เค โอ้ย ด่านนี้เราได้แค่ระดับ B เองอย่างนั้นเหรอ ด่านต่อไป รู้สึกว่าจะไม่มีผลอะไรใช่ไหม เดี๋ยวขอเช็คนิดนึง อ๋อ มันยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบเนื้อเรื่อง นี่ ปล่อยวิชาลับเลยก็แล้วกัน
消逝吧，落英。
ถ้าอันตี วิ มีต้นซากุระด้วยอ่ะ ขอกดแบบซ้ำ skill นู้น skill นี้รวมกันรัวๆเลยได้ไหม <laughs> เดี๋ยวศัตรูหมดแล้ว กดท่าไปจนหมดแล้วต้องรอ cooldown อีกทีนึง <laughs> อ๋อ ไอ้เกรด C เกรด B นั่นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ hit combo นั่นเองนะคะ ถ้าเรายิ่งเก็บ combo ได้อ่ะ รู้สึกว่า ถ้าตามสไตล์เกมแอคชั่นนะ มันจะยิ่งทำให้เราโจมตีแรงขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ เราต้องขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นบนละ ขึ้นมาแล้ว ศัตรูมีอยู่แค่นี้จะเอาฮิตขนาดไหนได้ เราต้องรอด่านที่มันโหดๆเพื่อนๆ ค่อยเก็บแบบว่าฮิต
消逝吧，
ยาวๆแบบ
落英。
<laughs> ขอกดท่าใหญ่ปิดสักนิดนึง โอเค ตอนนี้เราจะกลับไปที่ฐานนะคะ เลเวลหลักอัพเป็นเลเวล4แล้วนะ อุ้ยมีของขวัญอะไรด้วยอะ ได้รับตอนเปิดเซิร์ฟวิชาลับ ขอดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ อ๋อ มันจะเป็นรางวัลเติมเงินครั้งแรก จะได้ SSR นี่นะคะ ตัดแก่นซากุระร่วง ก็คือไอ้ที่เขาให้เราลองเมื่อกี้หรือเปล่า ใช่ไหม กดท่า ulti แล้วเป็นซากุระใหญ่บรึมรำไปรายงานก่อน ส่ง quest ก่อนนะคะ สวยงามผ่านด่าน โอ้ย ตัวละครสวย ชอบชอบ คือเกมที่มันภาพสวยมันก็ดูสบายตาเนาะ ตอนนี้ปลดล็อก skill ใหม่แล้ว เข้ามาดูหน้า skill กันดีกว่านะคะ นี่ก็คือ skill เบื้องต้น เป็น skill พื้นฐานของตัวละครของเรานะคะ มันจะมีสามารถปลดล็อกเพิ่มได้ อยากเลื่อนไปดูข้างล่างจัง รู้สึกว่าจะเป็นการเก็บเลเวลตัวละครหลักนี่แหละ แล้วก็จะสามารถปลดล็อก skill อื่นๆต่อไปได้นะคะ เนี่ยมี skill อย่างเยอะ แล้วก็ยังมีช่อง skill ที่ล็อกอยู่ด้วยนะคะ จะค่อยๆเปิดนะตอนเลเวล 20 35 60 แล้วก็จะมีการปลุกพลังด้วย ก็จะได้ skill buff เพิ่มเติมนะคะ ไป เขาบอกว่าให้เราผ่านด่าน 1-4 แล้วจะได้รางวัลอะไรอีกบางอย่างนะ น่าจะเป็นการเปิดฟังก์ชันใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง tutorial อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกด ค่อยๆกด ค่อยๆเรียนรู้การเล่นของเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลย ยิงยิงยิง เริ่ม กดต่อเนื่อง2ครั้งได้แล้วอะ skill แรกอะ นี่ เป็นไงล่ะ โหดกว่าเดิม คือถ้ายิ่งเลเวลเยอะนะคะ อัพตัวละครเยอะๆนี่ก็ยิ่งโหด บุกไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเป็นตัวยิงไกล เราบุกเข้าไปถึงนู่นเชียวเหรอ จืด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 เคลียร์ ห้องต่อไปเราจะเจอกับตัวอะไร กด skill แบบ super turbo กดต่อเนื่อง2ครั้ง ปล่อยลูกไฟ เคลียร์จ้า เอายังไม่หมด ยังไม่หมดเลยอีกหนึ่ง บอสของห้องนี้นะคะ ปืบปับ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  เอา skill ไปกินเลยก็แล้วกัน นี่ เรียบร้อย จัดการเอเลี่ยนระดับสูงได้แล้ว นี่ มันตายแล้วแต่ก็ยังอยากซ้ำอยู่ <laughs> ไปด่านต่อไป เบื้องต้นนี้เราต้องเคลียร์ 1-4 ก่อนใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าตั๋วกาชานี้จะได้ตอนไหนนะคะ อยากจีสุ่มกาชา ลุยกันไปเลย เอาลูกไฟไปกินหน่อยไหม อุ๊ยหลบหลบหลบไม่พ้น ยิงไม่โดนแล้วล่ะค่ะ ขออีกทีนึง เอาลูกไฟไปกินนะจ๊ะ และเจอนี่ ฮ่า เยี่ยมไปเลย ชนะแล้วนะคะวิได้ AI Core ด้วยล่ะ ด่านนี้ได้ AI Core มานะคะ มันเป็นอะไรอะวัสดุ เลื่อนขั้นอาวุธ อ๋อ เดี๋ยวขอกลับฐานไปดูก่อน เลเวลเพิ่มเป็นเลเวล 6 แล้ว เอาหุยจบ quest กลายเป็น 8 เลยอะฟังก์ชันใหม่เสบียงอาวุธนะคะ นี่ไง การสุ่มกาชาของเกมนี้ ก็จะเป็นการสุ่มอาวุธนะคะ มีสุ่มอาวุธธรรมดากับการสุ่มอาวุธขั้นสูง ตอนนี้เขาให้เราลองสุ่มก่อน 1 ครั้ง ปึ๊บ ขอสีทอง อ้าว นี่ได้นี่เลย Burning Star Staff เป็นระดับ SR นะคะ สงสัยว่าจะได้เหมือนกันทุกคนแน่เลย <laughs> ใช่ไหมก็แล้วแต่ ตัวละครที่เราเลือกก็จะได้อาวุธแบบตามสายนะคะ นี่ เปิดใช้พันธนาการอาวุธ แล้วก็อัพเลเวลได้ อ๋อ การอัพเลเวลเนี่ย เป็นการอัพเลเวลอาวุธนี่เอง เลื่อนขั้นอาวุธได้ แอบดูโหมดอื่นๆหน่อยได้ไหมเนี่ย นี่ร้านค้านะคะ ตอนนี้ก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ นี่เลย อุ๊ย มีรับฟรีได้ด้วย รับก่อน เผื่อว่าสะสมเพชรแล้วไปสุ่ม กาชาเพิ่มได้ <laughs> เก็บนี่มี support ticket ด้วย ราคาก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดเติมเงินนี่เพื่อนๆ เอาของเราไม่ได้เป็นบาท <laughs> หน่วยเงินไม่ได้เป็นบาทนี่เพื่อนๆลองเอาไปคำนวณกันดู มีการ์ดรายเดือนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวก นี่นะ Duel Shop อันนี้เราจะต้องใช้ตั๋วพิเศษใช่ไหมอันนี้เป็นร้านค้าที่แบบว่าลงกิจกรรมนะคะ ต้องหาตั๋ว อันนี้ได้จากการเข้าร่วมสังเวียน แล้วก็เอามาแลกของได้ มี Friend Shop อันนี้น่าจะแลกค่าแบบส่งค่า Friendship กับเพื่อน ให้ดอกไม้ให้ของขวัญอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี Guild Store ร่วมกิจกรรมกิลนะคะ แล้วก็มาแลกพวกกล่องพวกของรางวัลต่างๆ Fashion Shop จะต้องใช้ตั๋วคูปองนี่เลย ตั๋วชุดแฟชั่นนะคะ เอามาแลกชุดแฟชั่นหลายหลายแบบนะ นี่ โอ้ เฮ้ยมีตกแต่งหลายอย่างนะ มีหมวก มีหัว มีกิ๊บ มีหน้ากาก <laughs> เฮ้ย น่ารัก น่ารัก แล้วก็จะมี โอ้ รู้สึกว่าจะมีกิจกรรมเยอะนะคะ เพราะว่าร้านแลกของที่เป็นไอเทมเฉพาะเนี่ย มันจะมีหลายแบบมากเลย เอ้ย มีชุดเซตด้วยอ่ะ น่ารักเลย นี่มีอีกหลายแบบนะคะ กิจกรรมนี้ค่อนข้างเยอะสำหรับเกมนี้ ถ้าเกิดว่าเติมช่วง closed beta ของเกมนี้ เขาบอกว่าสูงสุดจะได้รับโบนัสคืนถึง 500% อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในส่วนไหนต้องมาดูกันอีกทีนะคะ จะมีนี่ด้วยค่า CP อ๋อ อันนี้เป็นอันดับการแข่งขันอันดับนั่นเองนะคะ ฉลองเปิดเซิร์ฟ อู้ เล่นเกมนี้การแข่งขันสูง <laughs> มีแพ็กเกจขายประจำวัน แพ็กเกจสุ่ม limit ต่างๆนะคะ แพ็ครายเดือนนี่ไง บัตรรายเดือน เป็นแบบพาสรายเดือนได้ของ อุ๊ย เมื่อกี้เดี๋ยวนะ ขออีกทีนึง เมื่อกี้เราเข้าไปไหนๆ นี่กดรับของรายวันได้ด้วย โอเค แพ็กเกจคุ้มก็รับของได้ โอเค 10 คริสตัลเก็บมาก่อน เฮ้ย ได้ตั๋วสุ่มด้วยเหรอ สุดยอดไปเลยฮะ โอเค แล้วมีอะไรอีก รางวัล login นะ วันที่ 7 ได้ตัวละครนะคะเพื่อนๆ วิญญาณอเวจี แล้วก็มี skill ลับด้วยสำหรับวันที่ 3 ตอนนี้ก็คริสตัลก่อนเลย 500 นะคะ มีแจกคริสตัล มีแจกกล่อง อันนี้จะเป็นกล่องเพชรเชสระดับ SSR เลยด้วยนะ วันที่ 5 โอ้ เกมนี้ก็ค่อนข้างแจกเยอะนะคะ รางวัลประจำเดือนได้ตั๋วสุ่มมาอีก สัตว์เลี้ยงเลื่อนขั้นอย่างนั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวหาก่อน มีอะไรอีก มีไปรับภารกิจก่อนนะ อู้ เจอคนด้วย อู้ มีฉายาอะไรบนหัวด้วย <laughs> เธอ เขาไปกันไวมากเลย น่ะ quest ก็จะเก็บง่ายๆนะคะ ปึ๊บ ไปได้เลย แล้วก็พอมาถึงตรงนี้แล้วก็เข้าไปลุยด่าน นี่ จะได้ตั๋วอีกทีนะ ตอนเคลียร์ด่านที่ 1 แล้วนะคะ นี่ได้ตั๋วอีก 5 ใบ สักนิดไหม สักนิดก็แล้วกัน อีกแค่2ด่านเองอะ ลุย นี่ไงเปิด auto แล้ว พอเปิด auto แล้วมันก็สบายแบบนี้ ใครที่ไม่ถนัดกด action นะคะ วางแผนการเล่นให้พร้อม up skill up อะไรให้พร้อม แล้วก็มาเปิดการเล่นแบบ auto แบบนี้ได้เลยนะ ยิงแบบปู้ปู้เฮ้ย เขายิงเร็วยิงแรงเขาเรียกอะไรอะคอมโบมันไปได้ดีกว่าเรากดเองอีก <laughs> เมื่อกี้เรากดเองแล้วพอเริ่มเล่นใหม่มันงึกงักงักไง เฮ้ยตรงนี้อะไรอะเดี๋ยวปิด auto แป๊บนึง อย่าเพิ่งอันนี้คืออะไรอะโอ้ มีแบบว่าจุดรับพลังนะคะตามด่านนี่ก็สามารถมากด
愚蠢的家毁灭吧！
skill รับได้อย่างรวดเร็วเลย เคลียร์ โอ้ <laughs> ผ่านไวมากเลย <laughs> เคลียร์มาแล้วอีกหนึ่งด่านนะคะเพื่อนๆเอ้ยคิดถูกที่กดเข้ามานะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ตั๋วเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชากัน อีกด่านหนึ่งนะคะ ไปเลยไปเลยตรงนี้มีพลัง
快使用闪避技能躲开敌人。
แต่หลบหลีก พอหลบหลีกแล้วมันก็จะวับแวบแวบเดี๋ยวขอกดพลังมาแล้วเจอวิชาลับของเราหน่อยบรึมทั้งฉากค่ะบอสอยู่ไหนก่อนบอสจะตายแล้ว
愚蠢的家毁灭吧！
อุ้ยมีตรงนั้นเพิ่มเลือดด้วย แต่ไม่เป็นไรบอสร่วงไปแล้ว สวยสวย เลือดเรายังเต็มอยู่เลย ผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะคะด่านนี้เราได้ไอเทมแปลกๆมาด้วยล่ะเป็นวัสดุเลื่อนขั้นอาวุธนั่นเอง เลเวล9แล้ววิเลเวลขึ้นไวนะ รางวัล quest หลักนี่ไง ผ่านด่าน 1-6 นะคะได้รับตั๋วสุ่ม ปะกาชาอาวุธกัน เขาสุ่มตู้ไหนได้อะเป็นตู้แรกเหรอ ตู้แรกก็มีโอกาสที่จะได้นี่นะคะอาวุธ SR นี้โอ้อาวุธที่สุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นอาวุธเฉพาะของคลาสที่เราเลือกเลยโอเค การันตี SSR มาสุ่มอีก9ครั้งคือรอบนี้เราได้ SSR แน่นอน1ชิ้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่า <laughs> โชคดีสุดๆมันก็จะเป็น SSR อีกอันนึงบวกเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมโอ้ย มาเลย โอ้ยโอ้ย อีกนิดเดียวเองอะเมื่อกี้เห็นมา <laughs> ฉันเสียใจ เกือบจะได้สีทองแล้วอะ เมื่อกี้อีกฟุตหนึ่ง โอ้ยได้แต่ S เอ้ยอ๋ออันนี้การันตีอยู่แล้วนะคะได้ Destroy the Hell <laughs> ชอบเลย อาวุธที่เป็นไฟเนี่ยโอ้จะมี skill ติดมากับอาวุธด้วยนะคะนี่ดูพลังไฟแบบ ระเบิดกันตุ้มตามไฟ power โอ้มีแบบว่าเปลวไฟอะไรอีกนะ ใช้ได้ใช้ได้ คือมันการันตีไง <laughs> เปลี่ยนมาใช้อาวุธนี้เลยนะคะ โอเค อัพเวล อัพเวล อัปเกรด 10 ครั้งทีเดียวรวดก็ได้เนาะ นี่ สวยงามมากถึงแม้ว่าจะไม่ได้ SSR เพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ก็โอเคเพราะว่าในการสุ่มครั้งที่2เนี่ยเขาก็การันตีให้แล้วเนาะ โอเค มาเล่นกันคร่าวๆนะคะสำหรับเกมนี้ตอนนี้เปิดเป็นช่วง closed beta อยู่นะคะ เพื่อนๆสามารถ เข้ามาดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้นะ ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่าง แล้วก็จะเหมือนกับช่วยเขาทดลองระบบด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดมี feedback อะไรก็ส่งไปทางทีมงานเขาได้เลยสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปของเรา หรือว่าชอบการแนะนำเกมใหม่ของเรานะคะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้มีคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย เติบโตอาวุธได้